สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาพูดคุยเรื่องของฟุตบอลไทยแต่ว่าอย่างแรกเนี่ยเป็นห่วงสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่อยู่แล้วนะครับที่เราต้องพูดคุยกันหลังจากนี้อีกเยอะเลยแหละครับไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำจะลงเมื่อไหร่ก็ตามข่าวเนี่ยคือเลยสองเมตรห้าสิบไปแล้วซึ่งจากภาพที่เราเห็นกันตามโซเชียลมีเดียเอาจริงก็น่าเห็นใจมากๆนะครับหลายภาคส่วนพยายามจะระดมกำลังกันเข้าไปแต่ก็ได้ข่าวว่าน้ำมันค่อนข้างไหลเชี่ยวเรือปกติเนี่ยสู้กระแสน้ำไม่ไหวต้องพึ่งเจ็ตสกีซึ่งใน part ของฟุตบอลเองเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับน้องทิวผู้จัดการทีมของสงขลา เอฟ ซี ซึ่งเจอผลกระทบอย่างหนักแม้ว่าสนามกีฬาติณสูลานนท์จะน้ำไม่ท่วมเพราะว่าอยู่ใกล้เขตสนามบินแต่เชื่อว่าหลังจากนี้ไม่มีใครคาดการณ์ได้อย่างแน่นอนถ้าฝนยังตกหนักอยู่แบบนี้เลยกลายเป็นว่าเกมกับชัยนาทก็ต้องถูกเลื่อนออกไปเพราะว่าสงขลาเองเนี่ยเดินทางออกไปไหนไม่ได้เลยรวมถึงเกมลีกคัพกับลพบุรีด้วยเอาเป็นว่าเฉพาะในทีมสงขลาเนี่ยนะครับหอพักนักกีฬาที่มีทั้งนักเตะไทยแล้วก็ต่างชาติรวมกันสิบหกคนไม่มีใครเข้าไปช่วยได้แล้วเสบียงอาหารเนี่ยไม่เพียงพอแต่เชื่อเถอะครับมันก็มีคนที่อาจจะเดือดร้อนน้อยกว่าแล้วก็เดือดร้อนมากกว่าปะปนกันไปแล้วแต่สถานที่ภาพที่เห็นว่ามีเด็กต้องนอนในกระบะที่ลอยน้ำอยู่หรือว่าคนที่อยู่บนหลังคาบ้านชั้นสองเช่นเดียวกับคนที่เกาะอยู่บนเสาไฟเขียวไฟแดงสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าวิกฤตสุดๆนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกช่วยใครก่อนดีเพราะว่าอัตราส่วนถ้าตีเป็นผลกระทบเนี่ยมันก็คือหนึ่งต่อ หนึ่งพัน ซึ่งยังไงเนี่ยก็ไม่ทั่วถึงแน่นอนฉะนั้นผมเองก็เป็นได้เพียงแค่กำลังใจช่วงนี้ต้องสู้เอาตัวรอดด้วยตัวเองไปก่อนจนกว่าการกระจายกำลังช่วยเหลือจะเข้าถึงเอาจริงก็ชี้วัดความสามารถของรัฐบาลชุดนี้เหมือนกันครับกับการบริหารจัดการปากท้องของประชาชนหรือแม้แต่เรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายกับภัยพิบัติต่างๆว่าคุณจะกู้สถานการณ์ได้ดีแค่ไหนที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือสงขลาเนี่ยถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพซีเกมเอาจริงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเริ่มทยอยแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งตามภาพที่เราเห็นเนี่ยกีฬาหลายชนิดเลยที่นั่นรับผิดชอบอยู่ทั้งฟุตบอลในกลุ่ม บี ที่มีเวียดนามมาเลเซียสปป.ลาวหรือว่ากีฬาเปตองหมากรุกกาบัดดี้ยูโดวูซูปันจักสีลัตแล้วก็มวยปล้ำคือแน่นอนครับณวันนี้สนามเท่าที่ทราบยังไม่เสียหายเท่าไหร่สำหรับสนามบอลนะครับติณสูลานนท์ถือว่ายกสูงอยู่แต่อย่าลืมนะครับสนามมันติดน้ำเลยเรื่องของการจราจรเดินทางเข้าไปยังไงก็เป็นอุปสรรคถ้าเกิดฝนตกหนักอีกแล้วน้ำไหลจากหาดใหญ่มาบวกกับน้ำทะเลหนุนจะมานั่งภาวนาให้น้ำมันไหลออกไปสู่ทะเลเร็วก็คงไม่ได้ฉะนั้นฝ่ายจัดน่าจะต้องมีการประชุมโดยด่วนแล้วนะครับว่าถ้าเกิดมันแข่งต่อไม่ได้แผนสองจะเป็นยังไงสนามกีฬาหลังจากนี้อาจจะใช้เป็นที่รวมตัวหรือว่าศูนย์อพยพก็ได้และที่สำคัญถ้าเกิดมันกลับมาได้ทันเวลากับสถานการณ์น้ำที่มันลดลงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากับรัฐบาลมีวิธีการแบบไหนที่จะทำให้บรรยากาศของน้ำท่วมในครั้งนี้มันถูกทดแทนด้วยความคึกคักของแฟนกีฬาที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจกลับมาก็หวังว่าวันนี้จะได้ฟังเรื่องของมาตรการรวมถึงแผนสองจากฝ่ายจัดการแข่งขันเหมือนกันในฐานะเจ้าภาพที่เราก็เข้าใจว่ามันเป็นปัญหาที่อาจจะเหนือการควบคุมแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะต้องแก้ไขให้ทันแบบไม่มีข้อแก้ตัวส่วน ยู ยี่สิบสาม ที่เตรียมซีเกมเมื่อวานก็รายงานตัวฝึกซ้อมเป็นวันแรกนะครับมากันทั้งหมดสิบห้าคนถือว่าเยอะเกินคาดสำหรับผม เริ่มจากผู้รักษาประตูทั้งสามคนมากันหมดเลยครับแต่แนวรับมีเพียงแค่แบ็คขวาคนเดียวคืออรรถพลแสงทองจากนครปฐมยูไนเต็ดเซนเตอร์ก็มีภัทรพลศึกษากิจจากสุโขทัยแบ็คซ้ายพลเอกมณีกรจากประจวบส่วนแดนกลางก็มากันสี่คนคือสิทธาบุญล่าจากท่าเรือคัคณะคำยกจากเมืองทองธนกฤษโชติเมืองปักจากบุรีรัมย์ยศกรนาถสิทธิ์จากขอนแก่นยูไนเต็ดและก็แดนหน้าเต็มพิกัดนะครับชวนวิทย์แซ่เล้าจากพรามแบงคอกในไทยลีกสามศิริภพวันดีจากชลบุรี เอฟ ซี ชินเงินผู้ตันหยงจากเชียงรายยูไนเต็ดธนาวุฒิโพชัยจากหนองบัวพิชยะแล้วก็อิกลาสันหลนจากประจวบฉะนั้นขาดอีกแปดคนครับเริ่มจากสามแนวรับของ บี จี อย่างวริชชูทองชนภัทรบัวพันธ์และก็ชนนท์ธรรมมาที่ต้องเดินทางไปเกาหลีกับทีมเพื่อแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สอง พบกับโปฮังสตีเลอร์ในวันพฤหัสบดีนี้บวกกับเสกสรรราตรีที่น่าจะมาหลังจากจบรอบแบ่งกลุ่มเลยเพราะว่าติดภารกิจกับระยองในศึกไทยลีกส่วนชัยพลอดทนแบ็กซ้ายจากสุโขทัยจะมาหลังจากจบเกมแรกและก็แดนหน้าอย่างยศกรบุรพาก็จะมาช่วยหลังจบโปรแกรมกับฮั่วกังยูไนเต็ดใน เอส ลีกของสิงคโปร์แต่วันนี้จะมีหนึ่งคนมาเพิ่มนั่นคือวิชั่นอินอารามเด็กวัยสิบแปดปีของแบงคอกยูไนเต็ดที่เพิ่งจบศึกบอลจตุรมิตรและน้องเนี่ยขอพักเมื่อวานแต่วันนี้จะตามมาเข้าแคมป์ทันทีในช่วงของการซ้อมโค้ชวังก็บอกนะครับว่าผลงานการอุ่นเครื่องกับอินเดียในช่วงก่อนหน้านี้ถือว่าน่าพอใจคนที่ไม่ได้ติดภารกิจกับสโมสรหรือว่าขอตัวมาได้ก่อนแล้วพยายามจะมาช่วยซ้อมทำความเข้าใจเรียนรู้กับระบบทั้งที่จริงๆมันก็คงทำอะไรไม่ได้มากเพราะตัวผู้เล่นเนี่ยมันขึ้นเกมไม่พอสิบห้าคนเนี่ยจะแบ่งค่ายังไงครับถ้าเกิดว่าต้องเล่น สิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยยังไงก็ไปต่อไม่ได้แต่อย่างน้อยน่าจะได้คุยจำลองสถานการณ์เรื่องของการยืนตำแหน่ง mindset วิธีคิดและก็หน้าที่ของแต่ละคนที่โค้ชอยากได้และหน้าที่ของทีมงานสตาฟก็คือประสานกับสโมสรว่าแต่ละคนลงเล่นหรือว่ามีชื่ออยู่กับทีมเป็นตัวสำรองทั้งที่ถูกส่งลงสนามหรือไม่ถูกส่งลงร่างกายเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพอมาเข้าแคมป์ทีมชาติปุ๊บจะเล่นซีเกมไม่มีเวลามานั่งพูดเรื่องของความฟิตแล้วนะครับจะต้องเข้าใจระบบซึ่งส่วนใหญ่ที่เรียกเข้ามาก็ทำได้ดีจากแคมป์ก่อนๆอยู่แล้วซึ่งวิธีการเล่นมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายส่วนวิชั่นอินรามที่ติดชุดนี้น้องทำผลงานได้ดีและก็เห็นความสามารถของเด็กเมื่อเดือนตุลาคมตอนที่มาอุ่นเครื่องกับจีนซึ่งมองว่าต่อยอดได้และจะพยายามทำทุกทางเพื่อให้ทีมได้เหรียญทองส่วนคณะคำยกก็ยืนยันว่าเป็นเจ้าภาพอยากเป็นแชมป์เท่านั้นก็อาจจะมีความล้าสะสมไม่ว่าสโมสรหรือว่าทีมชาติใครจะบอกว่าเขาเป็นตัวความหวังก็คงไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าเล่นกันเป็นทีมส่วนคู่แข่งคงไม่ได้โฟกัสอะไรจะพยายามซ้อมและทำตามสิ่งที่โค้ชวังอยากได้เพื่อแสดงสไตล์ของทีมชาติไทยออกมาเรื่องของร่างกายก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนที่ต้องพยายามโฟกัสเอาเองนอกเหนือจากการฝึกซ้อมเพื่อแสดงถึงความเป็นมืออาชีพฉะนั้นภาพที่เห็นการสลับเข้าออกของนักบอลก็จับตาได้เลยนะครับพุธพฤหัสนี้อาจจะเหลือกันอยู่ในแคมป์ประมาณสิบคนหรือว่าอาจจะไม่ถึงด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องกลับไปเล่นให้กับสโมสรหรือว่าอาจจะไปนั่งเป็นตัวสำรองในการรอเปลี่ยนที่แน่ๆอย่างประจวบพลเอกมณีกรกับอิกลาสมากันเมื่อวานแต่เดี๋ยวก็ต้องกลับไปซ้อมกับทีมวันพุธนี้แล้วก็แข่งวันศุกร์กับการท่าเรือแล้ววันเสาร์ก็จะกลับมาแคมป์ทีมชาติใหม่เอาตรงๆจากรายชื่อที่ประกาศมาเนี่ยเรามองว่าแชมป์อาจจะแบเบอร์แต่ถ้าเกิดเอาตามสถานการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเรายังไม่รู้เลยว่า แมตช์แรกเนี่ยจะได้นักเตะทั้งหมดกี่คนในการลงสนามแข่งขันพร้อมตัวสำรองเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องนั่งลุ้นกันมันเป็นสัญญาปากเปล่าอยู่แล้วว่าทีมนั้นทีมนี้จะส่งมาให้แต่ถ้าเกิดว่าลีกมันกำลังแข่งขันอยู่เกิดนักบอลเขาบาดเจ็บยังไงสโมสรมันก็ต้องเดินต่อทุกทีมอยากช่วยชาติหมดแหละครับแต่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลซึ่งทีมงานโค้ชวังก็พยายามจะหาแผนสองแผนสามในการแก้ไขเพื่ออุดตรงนั้นปะตรงนี้เอาไว้ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะไม่แย่จนเกินไปที่เราจะเอาตัวรอดไม่ได้เพราะว่าสองเกมแรกยังเชื่อว่าเราเอาอยู่มีเวลาเหลืออีกสิบกว่าวันนะครับก่อนจะลงแข่งขันที่จะเจอกับติมอร์วันที่สามธันวาคมประเดิมสนามของศึกซีเกมที่ราชมังคลากีฬาสถานในเวลาทุ่มครึ่งและก็อีกแมตช์คือสิบเอ็ดธันวาคมเจอกับทางกัมพูชาถ้าสองเกมนี้ผ่านแบบสวยๆผมว่าเราก็รอดเพราะว่ารอบรองและก็รอบชิงนักกีฬาก็จะมาสมทบโดยที่ตัวหลักคงจะพร้อมหน้าพร้อมตากันมากขึ้นส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็ไปดูกันก่อนสำหรับการเตรียมงานของแอนโทนีฮัสซันจากการเริ่มต้นประชุมสรุปผลงานสองเกมก่อนหน้านี้ที่เขาประเดิมคุมทีมชาติไทยอุ่นเครื่องชนะสิงคโปร์ สามสอง แล้วก็บุกไปถล่มศรีลังกา สี่ศูนย์ ในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่ห้าเอาเป็นว่าสรุปให้ฟังแล้วกันการพูดคุยส่วนใหญ่เป็นเรื่องในสนามที่พยายามให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันจุดเด่นของทีมไทยคืออะไรจุดด้อยและก็ที่ต้องแก้ไขพัฒนาต่ออันนั้นก็ไม่ต้องไปลงรายละเอียดมากนะครับทุกอย่างมันผ่านไปหมดแล้วแต่ว่าเรื่องนอกสนามมันคือการเตรียมงานมากกว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีมันก็ต้องมีแผนที่ดีด้วยก็เลยมีการตกลงกันแล้วก็ใส่ไอเดียว่ามันยังขาดอะไรอีกกับแคมป์ที่แล้วเพื่อให้แคมป์ต่อไปของทีมชาติไทยมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นคนทำงานพอไหมขาดฝ่ายไหนสตาฟโค้ชหรือว่าลูกมือมันมีโอกาสจะได้จำนวนเยอะกว่านี้ได้ไหมเพราะผู้ช่วยโค้ชเนี่ยก็มีเพียงแค่เคนคนเดียวที่ทำงานร่วมกับฮัสซันโค้ชฟิตเนสก็มีแค่ออฟคนเดียวจะดูแลโฟกัสนักกีฬาทั้งยี่สิบสามคนมันก็คงเป็นไปไม่ได้ซึ่งผมว่าหน้าที่สำคัญเนี่ยก็คือน้องเนโต้ที่เป็นนักวิเคราะห์เกมที่คอยตัดวิดีโอ scout คู่ต่อสู้แล้วก็ scout ทีมตัวเองอันนี้เหมือนกับว่าจะต้องหาคนที่มาทำงาน full time ได้จริงๆเพราะว่าเนโต้เนี่ยคือทำหลายงานกับสมาคมอยู่แล้วมาอย่างยาวนานล่าสุดก็ต้องโฟกัสกับฟุตบอลหญิงเหมือนกันเดี๋ยวเดือนมีนาคมบอลชายมีแข่งบอลหญิงก็ต้องอุ่นเครื่องซึ่งเท่าที่ทราบมาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ถูกใจการทำงานเคมีลงตัวกับเนโต้แต่ว่าแคมป์แรกเนี่ยมันเป็นทีมงานเฉพาะกิจซะเยอะเอาเป็นว่าสรุปรวมความเลยว่าต้องหาทีมงานเพิ่มแน่นอนในแต่ละตำแหน่งที่สำคัญต้องทำงาน full time กับแอนโทนีให้ได้ด้วยส่วนแผนการเตรียมทีมสำหรับโปรแกรมในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้านะครับต้องเจอกับเติร์กเมนิสถานแน่นอนเกมอุ่นเครื่องมีก่อนอยู่แล้วหนึ่งแมตช์และเหมือนในที่ประชุมเนี่ยมีแนวคิดกันว่าก่อนหน้านี้เราจะอุ่นเครื่องโดยมีระยะห่างจากการแข่งขันจริงเนี่ยประมาณสี่วันเพราะว่าตามกรอบเวลาของฟีฟ่าเช่นสมมติเราอุ่นเครื่องวันพฤหัสจะเตะทีก็วันอังคารคราวนี้ปัญหาที่แอนโทนีลองเปลี่ยนวิธีคิดคือการซ้อมมันจะไม่ต่อเนื่องเลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเวลาน้อยแบบนี้เนี่ยอาจจะซ้อมให้ยาวขึ้นแล้วก็อุ่นเครื่องจากนั้นก็พักเพียงแค่สองวันแล้วก็แข่งขันต่อเลยก็คือเตรียมแผนในการอุ่นเครื่องแล้วก็เจอกับเติร์กเมนิสถานไปทีเดียวพร้อมๆกันเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องรอแผนด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเคาะกันออกมาแบบไหนก็ต้องอยู่ที่คู่ต่อสู้ด้วยว่าเราจะได้อุ่นกับใคร ส่วนเรื่องของการเตรียมงานกับสโมสรแน่นอนต้องประสานเรื่องของการขอตัวทำความรู้จักกับทุกทีมให้มากขึ้นเห็นบอกว่าจะพยายามวางคิวไม่ได้ไปดูในวันที่มีแข่งอย่างเดียวแต่อาจจะไปดูการฝึกซ้อมด้วยแล้วก็ไทยลีกสองไทยลีกสามก็อาจจะไปโดยโฟกัสกับทีมที่มีรูปแบบและวิธีการเล่นที่เหมาะกับการพัฒนานักบอลไทยส่วนปัจจัยในสนามก็คือการเลือกผู้เล่นหลังจากนี้นะครับแนวทางจะเป็นยังไงตัวเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ต้องบอกเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกคนนั้นคนนี้เชื่อว่าแคมป์หน้าเนี่ยจะมีคำตอบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไม่ต้องมีคำถามอะไรให้เราสงสัยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีเวลาในการดูเกมมากขึ้นประมาณสามเดือนทั้งไทยลีกรวมถึงซีเกมก็อาจจะมีนักบอลจาก ยู ยี่สิบสาม บางคนที่ก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ให้เพิ่มมากขึ้นและก็มีแผนของเรื่องการติดต่อลูกครึ่งคนอื่นๆส่วนรายละเอียดแนวทางเรื่องอื่นๆนะครับถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยไปดูรายการเคลียร์ริมเส้นก็ได้ อี พี ล่าสุดนะครับที่เราไลฟ์เนี่ยมีการพูดคุยกับน้องแอนฟิลด์ฮาสดินสุกโกกีลูกชายของโค้ชธงที่เป็นล่ามให้กับแอนโทนีฮัสซันก็มีหลายมุมที่น่าสนใจและอาจจะสะท้อนถึงวิธีคิดการทำทีมชาติในยุคใหม่ที่เราก็ต้องกลับมาให้กำลังใจแล้วครับถึงแม้จะมีข่าวอะไรที่มันไม่โอเคก่อนหน้านี้แต่ทีมชาติต้องเดินต่อและทุกคนก็อยากได้เสียงเชียร์ของแฟนบอลสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าเราต้องชนะสถานเดียวในการเจอกับเติร์กเมนิสถานเป็นเกมในบ้านที่ดูเหมือนง่ายแต่กดดันแน่ๆเพราะมันเดิมพันสูงว่าเราจะได้เข้ารอบสุดท้ายของเอเชียนคัพหรือเปล่าเพราะในมุมของการเปลี่ยนแปลงที่สมาคมตั้งใจก็อยากให้มันดีกว่าเดิมและผมว่ามันก็ควรจะเป็นแบบนั้นขยับมาดู ยู สิบเจ็ด กันหน่อยนะครับชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเกมแรกที่เราเป็นเจ้าภาพเตะที่ชลบุรีเอาชนะมองโกเลียตามคาด สี่ศูนย์ หลังจบเกมเนี่ยมาโค ก๊อกเคิลกุนซือชาวเยอรมันก็บอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ยากลำบากเพราะว่ามองโกเลียเนี่ยชนะมาลดีฟมาก่อนหน้านี้และก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการปรับตัวกับเกมพยายามเอาบอลไปข้างหน้าและก็จิตใจต้องแข็งแกร่งด้วยและก็อยากให้ทีมเนี่ยรักษาเชฟการเล่นโอเคในมุมเขาก็ถือว่ามีความสุขกับผลที่เป็นผู้ชนะและก็ไม่อยากชมใครคนใดคนหนึ่งเพราะอยากให้มองภาพรวมของทีมมากกว่าสปิริตเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนักบอลทุกคนรู้ดีเกมต่อไปเจอกับมาลดีฟมีเวลาพักเพียงแค่วันเดียวและก็จะมีเกมกับเติร์กเมนิสถานต่ออีกต้องกลับไปวิเคราะห์วิธีการเล่นและคิดว่าทุกทีมเนี่ยมีคุณภาพเป็นงานท้าทายเฉยเลยที่ต้องพยายามเอาชนะและก็เตรียมพร้อมให้มากที่สุดคราวนี้มองถึงรายละเอียดนะครับการครองเกมผมว่าก็ทำได้ดีโดยเฉพาะเรื่องของการครองบอลบอล possession เนี่ยมันก็มีเป้าหมายเหมือนกันว่าเวลาจ่ายไปจ่ายมาจะเอาบอลไปตรงไหนคือถ้าเกิดดูเนี่ยมันไม่ได้ไร้ไอเดียขนาดนั้นแต่ปัญหาของทีมชุดนี้มันคือเรื่องของการเข้าทำในเกมรุกอยู่แล้วเพราะเราเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้อุ่นเครื่องแล้วก็ลองทีมต่อเนื่องแล้วข่าวมันก็เงียบมากก่อนน่าจะเข้าทัวร์นาเมนต์เนี่ยอุ่นกับโอมานเอาจริงบางคนไม่ทราบด้วยซ้ำแล้วที่มันหนักกว่าคือบอลเตะไปแล้วเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่าเดี๋ยวมีทีมไทยแข่งขันในช่วงเวลานี้ของ ยู สิบเจ็ด ทั้งที่ก่อนหน้านี้กระแสโคตรดีเลยในครั้งก่อนจากการที่มันจุดติดในชิงแชมป์อาเซียนเพียงแต่ว่าครั้งนี้ชิงแชมป์อาเซียนมันไม่มีมันก็เลยต้องโผล่มาในทัวร์นาเมนต์นี้เลยแต่สิ่งที่เห็นชัดๆเลยนะครับว่าต้องพยายามแก้ให้ได้แล้วขอให้มันดีขึ้นแบบเกมต่อเกมก็คือจังหวะในพื้นที่สุดท้ายความเฉียบคมมันเป็นปัญหาของบอลไทยมา ทุกยุคทุกสมัยคราวนี้อยากให้คิดว่ามันเป็นเกมแรกแล้วกันเพราะทุกประตูที่ได้มาจะทำให้คนที่ยิงได้แล้วก็บรรยากาศของคนจ่ายมันก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นรวมถึงทุกๆคนด้วยที่อาจจะมีส่วนร่วมในสนามหรือเป็นสำรองเอาเป็นว่าต้องเชียร์แบบค่อยเป็นค่อยไปและต้องเข้าใจสถานการณ์ว่าเด็กชุดนี้แทบไม่มีเกมทางการเลยนะครับจะอุ่นเครื่องยังไงมันก็ feeling ต่างกันฉะนั้นแมตช์กับโอมานแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยให้ลืมไปเลยเพราะว่ามันไม่เล่นท่ามกลางความกดดันซึ่งผมบอกเลยว่าต่อให้คุณเจอคู่ต่อสู้ที่อ่อนแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณไม่เคยเล่นในเกมที่คาดหวังว่าเฮ้ยต้องชนะเท่านั้นต้องยิงให้เยอะก็คงไม่มีทางจะเข้าใจถึง feeling นี้คราวนี้เปรียบเทียบกับชุดก่อนแฟนบอลจะพูดถึงนะครับว่าเฮ้ยมีทั้งฟานณัฐกิจโพสีมีปั๊บปรเมศละอองดีเป็นตัวชูโรงซ้ายขวาแล้วก็คนอื่นๆด้วยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมชุดนี้ไม่เห็นเก่งเท่านั้นเลยก็ให้คิดภาพย้อนกลับไปนะครับว่าถ้าใครดูบอลในตอนนั้นเกมแรกณัฐกิจโพสีเนี่ยโดนด่าเละเทะในโซเชียลเลยว่าโอ้โหไอ้นี่มันขี้เลี้ยงมึงจะเลี้ยงไปไหนว่าไม่ยอมจ่ายเพื่อนสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมานั่งอธิบายกันว่าเด็กกล้าเลี้ยงกล้าลุยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเราต้องจัดการกับจินตนาการของเขาให้มันเกิดประโยชน์กับทีมเลือกจังหวะให้เขาเลี้ยงว่าตรงไหนเวลาไหนควรจะทำอะไรซึ่งเกมเมื่อวานเนี่ยก็มีนะครับโดนด่าในโซเชียลอย่างพลพิทักษ์รุ่งเรืองที่พยายามจะเลี้ยงหรือว่าพิชยะชัยวรางกูลกองหน้าที่พลาดโอกาสไปหลายครั้งก็เป็นว่าหลังจากนี้มันจะมีเกมที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นคู่ต่อสู้เก่งขึ้นถ้าเกิดจะประเมินแล้วก็ตัดสินเนี่ยควรจะมองในเกมต่อๆไปมากกว่าแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นงานของโค้ชแล้วนะครับบริหารจัดการเด็กยังไงเตะวันเว้นวันนัดหน้าเจอมาลดีฟที่แพ้มาสองเกมแล้วก็ต้องพยายามสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นหมุนเวียน rotation ด้วยเพื่อรักษาความสดในการไปเน้นกับเกมที่ดูแล้วมันจะยากกว่าแต่ก็มีโจทย์แล้วครับเมื่อคู่ต่อสู้ยิงทีมที่เราจะเจอเยอะเราก็ต้องมีวิธีคิดเหมือนกันว่าตัวผู้เล่นหมุนไม่พอแต่ก็ต้องยิงตุนสกอร์เหมือนกันเพราะสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าเกมตัดสินแชมป์กลุ่มในกรณีที่เราไปถึงจุดนั้นนะครับประตูได้เสียยังไงก็จะเป็นตัวกดดันดังนั้นการวางแผนร่วมกันสำคัญมากเลยสำหรับสองเกมแรกในมุมผมเพราะมันเป็นนัดที่เรา confirm เรื่องผลการแข่งขันยังไม่พอถ้าเราชนะได้เยอะมันทำให้งานนัดต่อๆไปของเรามันก็ง่ายขึ้นด้วยก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับยี่สิบหกพฤศจิกายนเจอกับมาลดีฟเวลาทุ่มครึ่งนะครับติดตามการถ่ายทอดสดได้หลายช่องทางเลย YouTube ของ Thairath Sport บี จี Sport เพจช้างศึกรวมถึง Facebook เอฟ เอ Thailand ไทยยูทฟุตบอลยังไงก็ร่วมให้กำลังใจน้องๆแล้วกันเพราะถ้าเกิดเราบอกว่าเราให้ความสำคัญกับรากฐานของเยาวชนต้องเริ่มที่แฟนบอลก่อนแม้ว่าตามความเป็นจริงสมาคมต้องเริ่มแต่เชื่อเถอะครับถ้าเกิดกระแสมันมาอะไรๆมันก็คงจะง่ายขึ้นส่วนวันนี้อย่าลืมครับทีมชาติไทยของฟุตซอลหญิงก็จะมีแข่งขันนะครับเจอแคนาดาในเวลา ห้าโมงเย็นถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport สถานการณ์คือเราต้องเอาชนะสถานเดียวเพื่อวัดกับโคลอมเบียในการแย่งเข้าที่สองเกมสุดท้ายและยังมีอีกหนึ่งชุดคือบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ก็เป็นความหวังเหมือนกันอุ่นเครื่องกับออสเตรเลียเพื่อเตรียมทีมในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จีนปีหน้าก็แบ่งเวลากันดูหน่อยนะครับบอลไทยก็ต้องการกำลังใจจากทุกคนไม่ว่าจะเป็นบอลชายหรือบอลหญิงปิดท้ายสถานการณ์ของไทยลีกกันบ้างครับโดยเฉพาะเมืองทองยูไนเต็ดถูกจับตานะครับมีข่าวลือออกมามากมายไม่ว่าจะเป็นตัวโค้ชที่บอกว่าจะ import จากเมืองนอกมาคุมหรือว่าการเสริมตัวต่างชาติในเลกสองและก็มีแผนจะดึงปรเมศอาจวิไล ที่ถูกปล่อยให้กับจูบิโร อิวาตะยืมตัว สิบเอ็ด เดือนกลับมาก่อนกำหนดหลังจากไม่ลงสนามเลยเพื่อมาช่วยทีมกู้สถานการณ์กับตอนนี้ที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงจะร่วงลงไปในโซนตกชั้นเอาเป็นว่าในเคสของปรเมศเนี่ยเพจของพี่บีบางปะกงก็บอกแล้วนะครับว่าน้องยังมีสัญญากับจูบิโลแล้วก็แผนหลังจบฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่าเจลีกเนี่ยเขายังเตะจบภายในปีเดียวอยู่ก่อนจะปรับปฏิทินมาเล่นเหมือนกับบ้านเราซึ่งตัวเมืองทองเนี่ยถามว่าอยากเอากลับไหมอยากเอากลับอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันก็ดาบสองคมนะครับแล้วการจะเอากลับมาหรือว่าให้อยู่ต่อเนี่ยถ้าเราประเมินกันจริงๆช่วงเวลาที่ปรเมศควรจะไปเนี่ยมันคือช่วงเวลาหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับของเจลีกเขาจะได้ไป pre-season เต็มๆกับจูบิโลฉะนั้นการที่เมืองทองส่งไปเร็วกว่ากำหนดคือไปเลยในช่วง pre-season ของไทยลีกเราก็ชัดเจนว่าต้องการส่งน้องไปหาความท้าทายแล้วก็พัฒนาจริงๆและอยากเชียร์นะครับว่าเคสนี้ต้องแข็งใจแหละครับให้น้องอยู่ต่อไปก่อนเพราะเดี๋ยวเจลีกเองเนี่ยกำลังจะปรับปฏิทินฤดูกาลใหม่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยโอกาสของฟรองก์น่าจะเยอะขึ้นเพราะมันจะไม่มีการเลื่อนชั้นตกชั้นดังนั้นไปคุยให้เคลียร์ชัดเจนกับจูบิโลไปเลยนะครับว่าเขาจะเอายังไงถ้าเขาบอกว่า pre-season สัญญาว่าจะให้โอกาสปรเมศได้พิสูจน์ตัวเองเต็มที่และจะมีการ rotation ปล่อยลงสนามมากขึ้นยังไงก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานเพราะผมเชื่อว่าสุดท้ายฟุตบอลเล่นกันเป็นทีมการมีปรเมศดีกว่าไม่มีแน่กับเมืองทองแต่ผมว่าต่อให้ฟรองก์กลับมาแล้วฟอร์มดีเหมือนเดิมก่อนที่จะไปเจลีกก็ไม่ได้ทำให้เมืองทองจะกลับขึ้นมาอยู่ในจุดที่หวือหวาเหมือนซีซั่นก่อนแน่นอนส่วนเรื่องครับคือการเสริมโค้ชจากต่างชาติบวกนักเตะอีกสองคนรวมถึงการได้วิลเลียมป๊อปกลับมาคือป๊อปเนี่ยตามกำหนดการก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์เจ็บไปตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมผลการตรวจก็คือต้องพักเจ็ดเดือนอย่างที่เราทราบไปก่อนหน้านี้แต่ว่าจะกลับมาได้เร็วกว่ากำหนดนะครับแต่มันเสี่ยงแน่นอนคือถ้าเกิดมาเร็วเกินไปต้องประเมินให้ดีเพราะว่าป๊อปเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่เจ็บง่ายเปราะไปแล้วแต่ถ้าเกิดฟิตๆเล่นได้ตลอดเนี่ยยังไงก็แบกทีมได้แน่นอนส่วนเรื่องของโค้ชคนใหม่ที่มาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็นักเตะใหม่เนี่ยถ้าสโมสรสื่อสารออกมาแบบชัดเจนเลยน่าจะเป็นสถานการณ์ที่เหมาะกับช่วงเวลานี้มากที่สุดเลยนะครับคือเอาความจริงเปิดใจมาคุยกันสะท้อนปัญหาไปด้วยว่าช่วงที่ผ่านมาเมืองทองต้องเจอกับอะไรบ้างโอเคแหละครับเราต้องยอมรับกันว่าเรื่องของเงินมันคือปัจจัยสำคัญในการบริหารจัดการทีมแต่ผมเชื่อว่าการไม่ชนะในลีกมาเก้าเกมติดต่อกันมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นอะไรที่ทำให้ passion ของทีมมันหายไปฉะนั้นการสื่อสารที่พูดแบบชัดเจนก็จะทำให้แฟนบอลเข้าใจว่าทิศทางของทีมจะเป็นแบบไหนเพราะถ้าเกิดคุณตั้งเป้าสูงเนี่ยทำได้ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้จะไปโทษแฟนบอลที่เขาวิจารณ์ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะเขาคาดหวังไปแล้วเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยการดึงอาเดบโยกาเดโบอดีตโค้ชสุพรรณบุรีมาคุมทีมว่ากันตามจริงก็ยังไม่รู้ว่าด้วย job หลักๆเนี่ยเข้ามาดูในเรื่องไหนมากกว่า เพราะว่าอาเดบาโยเนี่ยร้างจากการเป็นโค้ชไปนานมากๆแล้วนะครับ และตอนที่เขาคุมทีมผลงานก็ไม่ใช่ว่าจะดูดี ฉะนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้สโมสรมาแบบเวไหน หรือว่าอเดมาเพื่อเป็นทีมงานในการประคองเพื่อรอโค้ชคนใหม่มาหรือเปล่า ผมว่าคำตอบพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องสำคัญในไทม์ไลน์นี้ ซึ่งผมก็เดาทางไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าเมืองทองในภาพหลังจากนี้ที่มันต้องแก้ปัญหาเนี่ยมันจะไปล็อกไหน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ยินมาว่าไอ้โค้ช import ที่มาจากต่างชาติเนี่ยเป็นโค้ชยุโรปที่เป็นโค้ชโปแลนด์ซึ่งเหมือนตอนแรกเนี่ยจะมาลงล็อกตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วนะครับหลังจากที่แยกทางกับจีโน่แต่สุดท้ายดีลของโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคเนี่ยมันจบก่อนเพราะว่ามันมีเงื่อนไขแฝงหลังจากนั้นในเรื่องของการสนับสนุนต่างๆเพียงแค่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็จบไปต่างฝ่ายต่างแยกย้ายหรือแม้แต่ชื่อของจีโน่เดเตียรี่ที่ถูกวนกลับมาพูดถึงอีกครั้งหลังจากเจ้าตัวก็เพิ่งจะว่างงานแต่พออาเดบาโยโผล่เข้ามาเนี่ยก็ทำให้ผมงงเหมือนกันแล้วเดี๋ยวขอเวลาตั้งสติหน่อยเดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลแล้วเอามาเล่าให้ฟังในวันต่อๆไปทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วยในทุกช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันแบบนี้แหละครับขอบคุณทุกการติดตามจริงๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ